ทำไมลูกค้าถึงอยากมาตัดผมกับช่างใหญ่ครับเนี่ย
อืมดูในคลิปแล้วเจอแล้วมีหลายทรงที่ตัดแล้วชอบอะค่ะว่าช่างใหญ่ตัดแล้วชอบ
ชอบทรงไหนเป็นพิเศษ
ตอนแรกอะเห็นที่บอกมีช่างใหญ่ตัดเหมือนมีเหมือนผมม้าสั้นๆเฉียงเฉียงอะ
ครับ
เรียกทรงทวิกกี้เปล่านะ
ครับ
นะคะ
ชอบทรงนั้น
ชอบชอบทรงนั้นแต่คิดว่าตัวเองอาจจะแบบ ถนัดชินกับทรงเสย
อ๋อ ก็เลยหวยก็เลยมาออกทรงเสย
ใช่
ลูกค้าชื่ออะไรครับเนี่ย
<laughs> ชื่อหน่อยค่ะ
คุณหน่อยมาจากที่ไหนครับเนี่ย
มาจากนนท์ค่ะ
แล้วที่นนท์ไม่นนทบุรีไม่มีร้านตัดผมเสริมสวยหรือไงครับ
มีค่ะ มีค่ะ
<laughs> แล้ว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 มันต่างยังไงกับระหว่างตัดตัดผมกับช่างใหญ่กับ
แต่อยากได้ตัดแล้วก็
ช่างแถวนนทบุรี
แบบทำผมง่ายๆ
ดูแลด้วยตัวเองได้
สบายๆเขาทรงใช่
อ๋อ
แล้วพอเห็นคลิปแล้วชอบ
แล้ว เหรอแอบดูช่างใหญ่มานานยัง
สักพักหนึ่งสองเดือนสองเดือนนะคะ
เหรอ วันนี้ให้คนอื่นดูตัวเองนะทีนี้
เออ
<laughs> มีอะไรจะพูดกับตัวเองพูดเลย <laughs> อายอาย <laughs> ก็บอกว่าขอบคุณตัวเองที่พาตัวเองมาถึงร้านกำเนิดซาลอนมาถึงมหาช่างใหญ่
ขอบคุณช่างใหญ่ที่ทำผมได้สวยมากถูกใจ
ครับ
<laughs> ขอบคุณมากค่ะ
ก็คือผมของคุณหน่อยมีปัญหาเรื่องผมงอนใช่ไหม
ผม
ยาวแล้วมันอยากโศกมันงอน
บิดไปบิดมาอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้พอช่างใหญ่ตัดซอยเนี่ยก่อนใดเนี่ยเป็นไงบ้าง หายหมดเลยไหม
ก่อนใดก็ชอบชอบ
หายหมดเลยไหมไอ้ที่มันงอนงอน
คือคือดูหน้าแล้วแบบตรงกรอบหน้าแล้วแบบมันเป๊ะแบบอย่างที่ใจเราอยากได้เลย
ครับ อ๋อครับ มันก็เลยต้อง
แต่ ยังไม่ทันพูดก็เห็นช่างใหญ่สอนอยู่เลย
<laughs> เอาอยากจะพูดอะไรก็พูดเลย เต็มที่ <laughs> โอเค
<laughs>
ก็ชมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เลยนะ วันนี้ขอบคุณ ลูกค้ามากครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
ขอบคุณมากมากค่ะ
พอได้พูดคุยกัน
<laughs>
ชมแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่วยช่างใหญ่ด้วยนะครับ ช่องทางติดต่อจองคิวตัดผม เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด ห้า หก สอง สาม สี่ และ ศูนย์ หก สอง ห้า สี่ แปด สาม เก้า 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 นะครับ ช่องทางออนไลน์ก็จะมี Facebook Fanpage กำเนิดซาลอนนะครับ และ อีกช่องหนึ่งจะเป็น ไลน์ แอดนะครับ พิมพ์คำว่า at sign นำหน้านะ เค เอ เอส อี เอ็ม อ่านว่าเกษมนะครับ สำหรับท่านที่เดินทางด้วยรถยนต์ส่วนตัว ไปจอดรถได้ สาม จุดนะครับ จุดที่หนึ่งก็คือจอดที่ตลาดยิ่งเจริญ หรือยิ่งเจริญมาร์เก็ตนะครับ แล้วก็นั่งลิฟต์ข้ามฝั่งมา เดินเข้าซอยไม่เกิน ห้าสิบ เมตร ร้านอยู่ขวามือนะครับ แล้วก็จุดที่สองจะเป็นซอย พหลโยธินห้าสิบสองแยกสามนะครับ อยู่เยื้องๆกับร้านช่างใหญ่นะครับ สังเกตร้านไก่ย่างห้าดาวอยู่ตรงข้ามนะครับ กับซอยที่จอดรถนะครับ มีค่าจอดรถเช่นกันนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งจะเป็นซอยโรงรับจำนำสะพานใหม่นะครับ มี รับฝากรถเหมือนกันนะครับ แล้วก็สำหรับท่านที่ต้องการจะเดินทางด้วยรถไฟฟ้า บี ที เอส สายสีเขียวนะครับ ออกประตูสี่เดินเข้าซอยไม่เกิน ห้าสิบ เมตร ร้านอยู่ขวามือนะ นะครับถ้าออกประตูสามจะเป็นโรงตลาดยิ่งเจริญนะครับ ลูกค้าที่อนุญาตให้ช่างใหญ่ถ่ายคลิปวิดีโอนะครับก็ นำไปเผยแพร่ได้ทุกช่องทางนะ นะครับก็ช่วยช่วยช่างใหญ่ด้วยนะครับ สำหรับลูกค้าที่ อยากจะ ตัดผมหรือว่าอยากจะทำสีดัดผมนะครับให้จองคิวเผื่อมาสัก หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะยังไงก็โทรเช็คกับทีมงานแล้วกันนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับคลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับ
เขาชื่อช่างใหญ่เพชรมหาชน ทุกคนเคารพจับผมตามสั่งหล่อขนาดนี้ทำให้ดูดีใครๆก็มาไม่ว่าหญิงหรือชาย ช่างตัดผมคนเก่งไม่มีใครเกินงานของเขาเด็ดทุกทรงตกแต่งไฟบนหัวรองเท้าน้ำปลาดุกเธอจริงๆนะต้องมาตัดกับเขาช่างตัดผมคนเก่งไม่มีใครเกินงานของเขาเด็ดทุกทรงตกแต่งไฟบนหัวรองเท้าน้ำปลาดุกเธอจริงๆนะต้องมาตัดกับเขาเขาเป็นยูทูบเบอร์คนดังวันนี้กดติดตามอย่าพลาดคลิปใหม่สอนตัดผมสอนสไตล์ทุกปีดีโอ้ รับรองงามแน่นอนเหมือนได้ทอง มือของ